สำรวจตึกต้องห้าม บาสกับโอ๊ตเป็นสองเพื่อนซี้ ที่ชอบถ่ายคลิปสำรวจสถานที่ร้าง เพื่อลงโซเชียล วันหนึ่งพวกเขาได้ข่าวว่า มีอาคารร้างกลางเมือง ที่ไม่มีใครกล้าเข้าไป เพราะลือกันว่าเฮี้ยนสุดๆ ด้วยความท้าทาย บาสกับโอ๊ตจึงตัดสินใจแอบเข้าไป ในตอนกลางคืน พวกเขาหลบสายตารปภจนเข้าไปได้สำเร็จ ภายในตึกเงียบสนิท มีแต่เสียงลมอื้ออือ ทั้งสองเริ่มเดินถ่ายคลิปขึ้นไปทีละชั้น ตึกนี้เก่า โทรม ผนังเต็มไปด้วยรอยแตก และรอยขีดข่วนเลือนๆ จู่ๆพวกเขาก็เห็น ข้อความสีแดงเขียนไว้บนผนังว่า อย่าเข้ามา โอ๊ตเริ่มใจไม่ดี บาสกลับเถอะมันไม่ตลกแล้ว แต่บาสยังดื้อ นิดเดียวอีกนิดเดียว ก็ได้ยอดวิวเยอะแล้ว เดินต่อไปไม่ทันไร ลมในตึกก็เริ่มแรงขึ้นอย่างผิดปกติ โอ๊ตรู้สึกขนลุกซู่ เหมือนถูกจ้องมองจากใครสักคน ทันใดนั้นโอ๊ตเงยหน้าขึ้นไป เห็นขาของใครบางคนห้อยลงมา จากชั้นบน เขาชี้ให้บาสดู แต่ยังไม่ทันจะทำอะไรต่อ ปัง มีเสียงอะไรบางอย่างถูกปาใส่กำแพง ดังสนั่นใกล้ๆพวกเขา โอ๊ตตกใจจนร้องลั่น บาสเรากลัวกลับเถอะ ทั้งสองวิ่งหนีด้วยความตกใจ แต่บาสสะดุดล้ม มือไปจับโดนขาใครบางคน ที่เย็นเฉียบและนิ่มราวกับไม่มีชีวิต เขาผงะรีบลุกขึ้นวิ่งสุดชีวิต แต่ยิ่งวิ่งกลับยิ่งเหมือนหลงในเขาวงกตหาทางออกไม่เจอ สายตาเหลือบไปเห็น มือสีดำซีดเกาะอยู่ที่ผนัง พร้อมเสียงหัวเราะเบาๆ หึกหึกหึก ดังก้องรอบตัว พวกเขาร้องโวยวาย วิ่งวนไปมาอย่างคนเสียสติ ปัง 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 เสียงของบางอย่างถูกปาใส่กำแพง ดังตามหลังเหมือนจะไล่ต้อนพวกเขา เสียงโวยวายของพวกเขา ดังจนรปภที่อยู่ด้านล่างได้ยิน รปภวิ่งขึ้นมาช่วยทัน พบทั้งสองคนนั่งทรุดอยู่กับพื้น ตัวสั่นหน้าเสียพูดจาไม่รู้เรื่อง หลังจากพาออกมาได้ บาสกับโอ๊ตเล่าเรื่องให้ฟัง แต่รปภทำหน้าเครียดแล้วพูดแค่ว่า รู้ไหมคนที่เข้ามาในตึกนี้ ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ ได้เหมือนพวกนายหรอก ถ้าชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า